ไปดู 3 แพลตฟอร์มที่เราสามารถหยิบรูปมาใช้ฟรีๆ ไม่ติด license แม้แต่นิดเดียว Unsplash Pexels และ Pixabay เริ่มที่ Unsplash กันก่อนนะครับ หลายคนรู้จักอยู่แล้วแหละ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้ contributor เนาะคนที่อยากเอารูปมาแชร์ให้นำไปใช้ในงานฟรีเนาะก็สามารถเอามาปล่อยไว้ที่นี่ได้ เราในฐานะคนใช้ก็จะไปหยิบใน Unsplash มาใช้ได้เลยนะครับ เวลากดดาวน์โหลดเนาะมันก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดฟรีเลย เขาจะเขียนข้างล่างนิดนึงครับว่า say thank ดู license และของแพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเนี่ยใช้ฟรีได้ทุกรูป ใช้ไปโดยที่ไม่ต้องบอกก็ได้ว่ามาจากที่ไหน จะใช้ใน commercial ก็ได้ไม่ commercial ก็ได้นะครับ โคตรใจป้ำมาก ๆ เลย สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าห้ามไว้คือ ห้ามเอาไป modify แล้วไปขายต่อ ถามว่า Unsplash หาเงินจากไหน ผมว่าช่วงแรกมันก็จะเป็น contributor ครับ ทุกคนอยากเอามาแชร์ให้กับสังคม อยากให้ทุกคนมีภาพดีๆ เอาไปใช้เนาะ คนก็ใช้ Unsplash กันเยอะมาก ตอนนี้ก็จะเริ่มมีโฆษณาเข้ามาเนาะ มี ad เข้ามา หรือมี Unsplash Plus เวอร์ชันใหม่ที่ Unsplash เริ่มหาโมเดลรายได้แล้ว จะได้ sustain แพลตฟอร์มได้นานมากขึ้นนะครับ เช่น Unsplash Plus เดือนละ4เหรียญต่อเดือนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูกันได้ ภาพใน Unsplash สวยอยู่แล้วเนาะ ถ้าใครใช้งาน Marketing แบบ local local หน่อย มันก็จะได้มีไม่ค่อยมีภาพคนเอเชียเยอะขนาดนั้นนะครับ แพลตฟอร์มที่ 2 เลยนะครับ Pexels เนาะ Pexels ก็ใช้ฟรีเหมือนกัน Pexels จะมีทั้ง photo เนาะ มี photo สวยๆ มีรูปคนเยอะอยู่ มีวิดีโอด้วยนะครับ วิดีโอก็ใช้ฟรีเนาะ น่าสนใจมาก ใครจะเอาไปใช้ในการแบบเนี่ยทำ TikTok แล้วก็เอาวิดีโอมา insert อะไรเงี้ย ให้มันดูมี movement คนจะได้ไม่เบื่อ เห็นผมพูดอยู่คนเดียว เอาวิดีโอมา insert ไปอะไรเงี้ย หรือ Pixabay ก็เช่นกันนะครับ ก็มีรูปอยู่เยอะมาก นี่สามารถหยิบไปใช้ได้เลย มีวิดีโออยู่ด้วย มี GIF อยู่ด้วย มีไฟล์ GIF อยู่ด้วย license ของ Pexels กับ Pixabay เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาไปใช้ได้เลยจ้า ไม่ต้องบอกด้วยก็ได้ว่าเอามาจากไหน แต่ถ้าบอกก็จะ happy ขึ้น นี่แล้วแต่เลย จะใช้จะ modify ภาพยังไงก็ได้ แล้วแต่ความครีเอทีฟของคุณเลยเนาะ คล้ายๆกับ Unsplash เลยครับ คือห้ามไปขายต่อแค่นั้นเลย ห้ามไป modify แล้วไปขายต่อ โอเคไหมประมาณนี้เลย ก็ดูไปสักพักก็พบว่าทำไม license ของ Pixabay กับ Pexels อะเงื่อนไขในการใช้งานมันเหมือนกันเนาะ ก็เลยลอง search สุดท้ายเพิ่งรู้ครับเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันว่า Canva ซื้อไปเมื่อปี 2019 สำหรับคนที่ใช้แพ็กฟรีใน Canva นะครับ กดเข้าไปแล้ว search รูปแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย อันนั้นแหละครับเขาดึงภาพมาจาก Pexels กับ Pixabay เนาะคือ Canva ซื้อบริษัทเขามาแจกให้เราฟรีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับ 3 แพลตฟอร์มที่ผมใช้บ่อยๆเนาะในการเอารูปมาใช้ประกอบงาน Presentation ประกอบงานการตลาด ถ้าใครยังไม่รู้จัก 3 แพลตฟอร์มนี้ไปลองหยิบมาใช้ดูกันนะครับ งานของคุณจะ professional มากขึ้นและสวยงามมากขึ้นแน่นอน